สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Shoei เตรียมวางจำหน่ายหมวกรุ่น X-Spirit Pro หรือ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับผมในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ถ้าถามว่าหมวกกันน็อคที่ผมชอบมากที่สุดนะครับในตอนนี้ที่ผมใส่นะครับผมก็คือ Shoei นี่แหละครับผม ซึ่งไอ้รุ่นที่ผมใส่เนี่ยมันก็คือ X-Spirit สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวก่อนหน้านี้ที่เราเห็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นนะครับผมหมวก X-Spirit Pro คร่าวๆนะครับประมาณกลางฤดูกาลแข่งขันของ MotoGP ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้นะครับผม โดยล่าสุดนะครับผมญี่ปุ่นก็มีกำหนดการวางจำหน่ายหมวกแล้วนั่นเอง ซึ่งหมวก X-Spirit Pro นะครับหรือ เอ็กซ์ สิบห้า เนี่ยช่วงที่วางขายนะครับผมของญี่ปุ่นก็คือในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับหรือช่วงประมาณมีนาถึงพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เองนะครับผมแต่ตัวหมวกเองเนี่ยจะวางขายในช่วงไหนเนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีครับโดยหมวกห้าสีแรกนะครับผมที่ทาง Shoei ได้ขายเนี่ยก็จะมีสีที่พวกเราได้ใส่ไว้ในคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่เคยใส่ Shoei เนี่ยต้องบอกว่าต้องกลับมาซื้ออย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นหมวกที่ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของ Aerodynamic การระบายอากาศหรือน้ำข้างในนะครับผมเรียกได้ว่าใส่สบายครับผมและตัวหมวกเองก็ยังมีมุมมองที่กว้างอีกด้วยนะครับ เรามารอดูกันครับว่าหลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นขายแล้วนะบ้านเราจะเข้ามาเลยหรือว่าจะต้องรอกันอีกสักเดือนสองเดือนเราก็ต้องมารอดูกันครับผม ซึ่งราคาเนี่ยถ้าหากให้แอดคาดเดาเนี่ยก็คงจะประมาณไม่เกิน สามหมื่น นะครับผมบวกลบนะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับเรื่องราคาแต่จะอยู่ในราวๆนี้แน่นอนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับผมเพชรไอซ์รายงาน